กราบพระอาจารย์นะครับพระครู สุรวุฒิคุณบัณฑิต สุตตวุฒิคุณบัณฑิต ก็คือจะพูดผมจะขอนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับสมถะและก็วิปัสสนานะครับ สมถะก็คือความสงบเป็นการปฏิบัติเพื่อทำให้จิตของเราเป็นสุขนะครับส่วนวิปัสสนาคือการใช้ปัญญา ให้เห็นแจ้งในสภาวะของสรรพสิ่งที่เป็นจริง ส่วนการที่เราปฏิบัติด้านสมถะคือต้องการให้เรา เขียว คือสมถะนี่คือที่เราปฏิบัติกันมาตามแบบ ครูบาอาจารย์นั่นคือให้กำหนดลมหายใจแล้วก็ภาวนาตามแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะสอนก็คือบางที่ก็พุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโท หรือหายใจเข้ายุบหนอ แล้วก็พองหนอเนี่ยเป็นการของสภาวะของการปฏิบัติสมถะเพื่อให้จิตใจของเราสงบอย่างคนจิตใจที่เล่าร้อนเนี่ยวุ่นวายหรือมีปัญหาเนี่ยเราต้องพักใจก่อนที่จะเข้าสู่ด้านวิปัสสนาเพราะว่าถ้าในเริ่มต้นแล้วเนี่ยเรากำลังมีจิตที่ขุ่นมัวเนี่ยมาถึงวิปัสสนามันจะฟุ้งเพราะนั้นเราต้องการทำจิตให้เข้าสู่สมาธิ เมื่อมีสมาธิจิตนิ่งได้แล้วเนี่ยจะเข้าสู่โหมดของการใช้ปัญญาก็คือวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือการที่เรากำหนดจิตเนี่ยคิดในสภาวะต่างๆอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือดูร่างกายของเราเนี่ยว่าร่างกายของเราประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟเนี่ยเพื่อให้มองสภาวะว่าร่างกายของเรามันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นการปลงใจในเบื้องต้นไม่ให้เรายึดติดในรูปร่างเมื่อเราปลงในสังขารได้แล้วเนี่ยต่อไปก็คือทางด้านปัญหาเนี่ย เราก็จะมาใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นมาวิเคราะห์ว่าธรรมชาติของคนเราเป็นยังไงเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่เที่ยงอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังและอนัตตาเนี่ย ว่าในสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาขบคิด อย่างปัญหาในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเราฝึกสมถะอย่างเดียวเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้มันก็ทำให้เราจิตของเราติดอยู่ในความสุข เมื่อความสุขมันบ่อยๆเข้าเนี่ยก็กลายเป็นเราหลงอยู่ในสมาธิ ต่อไปก็กลายเป็นคนหลงด้วยการไปเห็นสิ่งอะไรที่เข้ามากระทบ เห็นนิมิตอะไรเงี้ยเห็นเทวดาเห็นวิมานเนี่ยเราก็อยู่ตรงนั้นส่วนใหญ่ก็คือเมื่อฝึกแนวนี้จิตมันเพี้ยนเนี่ยมันก็ไปสู่วิปลาสได้ในคำสอนครูบาอาจารย์จะใช้คำว่าวิปัสสนูนก็คือที่มันไม่สงบมันแตก นี่เมื่อเราฝึกวิปัสสนาได้เนี่ยผลก็มันจะทำให้เราใช้ปัญญาในการขบคิดสิ่งที่ให้เราเป็นผู้รู้แจ้งศัพท์ในการปฏิบัติของการสมถะวิปัสสนาคือมีสมาธิเนี่ยก็คือการตั้งจิตให้มั่นคงแน่วแน่ แล้วก็ฌานเนี่ยแปลว่าสภาวะจิตที่แน่วแน่ถึงระดับสูงสุดในสมาธิ ปัญญาก็คือความรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่ง สติก็คือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม วิริยะคือความเพียรพยายาม ส่วนทางด้านของการ ปฏิบัติวิปัสสนาคือสติปัฏฐานก็คือการเจริญสติในสี่ก็คือกายเวทนาจิตธรรม 2อนิจจังความไม่เที่ยง 3ก็คือทุกขังความเป็นทุกข์ 4ก็คืออนัตตา ความไม่มีตัวตนเนี่ย เมื่อเราฝึกปฏิบัติเราจะได้เห็นคำว่าธาตุขันธ์ก็คือส่วนที่ประกอบด้วยสิ่งที่มีชีวิต5อย่างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แล้วก็สังขารสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแล้วก็นิโรธก็คือการดับทุกข์4ก็คือมรรคเนี่ยนำไปสู่สภาวะดับทุกข์ประกอบด้วยองค์8เนี่ยเมื่อเราได้ศึกษาทางด้านวิปัสสนาเนี่ยเราจะเกิดการปลงได้หลายๆอย่างทำให้เรารู้เหตุของการเกิด การอยู่แล้วก็การจากไปทำให้เราไม่ยึดติด ในสิ่งต่างๆที่ประกอบด้วยตัวเราเมื่อเราฝึกได้ดังนี้เนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ที่ว่าไม่หลงโลกเนี่ย อันนี้คือเป็นแนวทางแห่งศาสนาพุทธของเราพระเจ้าสอนให้เราหาทางดับทุกข์ ถ้าเราหาทางดับทุกข์ได้เนี่ยเราก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้ตื่น ไม่มีสติตลอดเวลาเนี่ยครับไม่ว่าอารมณ์อะไรกระทบกับเราเข้าไปแล้วเนี่ยจิตของเราก็จะสามารถแก้ไขด้วยปัญญา อันนี้คือการฝึกของ สมถะและวิปัสสนาที่ถูกต้อง
ครับขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูสุตวุฒิคุณบัณฑิตอาจารย์ผู้สอน วิชาวิปัสสนากรรมฐานในระดับปริญญาเอก นะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โจทย์ที่ตั้งไว้ก็คือสมถะ ต่างจากวิปัสสนาอย่างไรนะครับสมถะโดยรูปศัพท์ก็แปลว่าความสงบซึ่งความสงบที่จะเกิดขึ้นได้นี้ก็เกิดจากการ บำเพ็ญฌานนะก็คือการทำจิตให้สงบทางด้านร่างกายและด้านจิตใจเพื่อเป็นพื้นฐานเป็นบาทในการที่เราจะ เจริญไปสู่ความเป็น ผู้ถึงพร้อมด้วยวิปัสสนาก็คือการเห็นแจ้งเห็นต่างเห็นวิเศษคือเห็นทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเห็นอริยสัจสี่คือความเป็นทุกข์เหตุเกิดของความทุกข์ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ซึ่งตัววิปัสสนานั้นจุดมุ่งหมายหรือว่าผลที่จะพึงได้รับก็คือญาณ ญาณคือความรู้อย่างวิเศษที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ นะทุกข์ที่เริ่มต้นของมนุษย์เราก็คือการเกิดเป็นต้น แล้วก็การที่เราประสบกับความทุกข์นี่ก็เพราะอวิชชาคือความไม่รู้แต่เราเอาญาณความรู้นี่แหละมาเป็นตัวทำลายความไม่รู้คืออวิชชา นะส่วนสมถะนั้นจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้เกิดฌาน ฌานนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ปฐมฌานมีองค์5ประการก็คือวิตกวิจารปีติสุขและเอกคตาเอกคตาก็คือความที่จิตมีอารมณ์ดวงเดียวเป็นหนึ่งสงบนิ่งเป็นความสุขของโลกีแต่ว่าวิปัสสนานั้นสามารถทำให้เราพ้นจากโลกคือ โลกุตระนะโลกุตระก็คือพ้นจากโลกไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้อีก ดังนั้นในความเป็นพระอริยบุคคลก็เริ่มจากพระโสดาบันคือพูดถึงกระแสแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ดับสงบ จนเรื่อยไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์ สามารถทำลายกิเลสได้หมดสามารถพ้นจากวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดในรูปของกิเลสกรรมและวิบากที่เรา กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏสงสารนั้นเพราะฉะนั้นสมถะจึงมีประโยชน์ในการป้องกันจิตหรือว่าทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านทำให้เกิดฌานคือเกิดฤทธิ์มีฤทธิ์ต่างๆได้แต่ว่ายังเป็นโลกีคือมีความเสื่อมยังเป็นไปในโลกยังเป็นของชาวบ้านอยู่แต่ว่าวิปัสสนาเป็น ความรู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพื่อทำให้พ้นทุกข์ดังนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนเรื่องของสมถะ และวิปัสสนานั้น จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้ผู้ที่ ได้ศรัทธาเลื่อมใสได้ปฏิบัติแล้วพ้นจากความทุกข์ได้ครับ
ขอถวายความเคารพพระครูสุต วุฒิคุณบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์และวิชาวิปัสสนาธุระและขอถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกรูป และนิสิตทุกรูปวันนี้พระธนญชัยกันตบัญโยได้เรียนวิชานี้ ก็หัวข้อมีอยู่ว่าสมถะและวิปัสสนากรรมฐานแตกต่างกันอย่างไร เราจะต้องรู้ว่าสมถะนั้นก็คือทำให้จิตนั้นสงบ แล้วก็คือสมาธินั่นแหละส่วนวิปัสสนาก็คือเรื่องของปัญญาเพราะฉะนั้น มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราปฏิบัติจริงหรือเปล่าถ้าเราปฏิบัติจริงเราก็จะรู้จริงไม่ใช่เรารู้ในทฤษฎี โดยเฉพาะ สมถะนั้นแยกออกไป10อย่างด้วยกันมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ลีลานุส ศีลานุสติลา จาคานุสติเทวานุสติและมรณาสติกายตานุสติอานาปานุสติอุปาสมานุสติ และเราก็ต้องรู้ว่าวิปัสสนานั้น ก็มาจากสติ ปัฏฐานสี่ซึ่งกายเวทนาจิตและธรรม มีดังนี้ก็คือหนึ่ง สัมมาสมณญาณ อุปสมถยญาณและภัคทญาณ ภัคยญาณและอาทีวญาณ นิพิทายญาณมุจิตานุกายญาณปฏิสังขายญาณสังขานุเปขายญาณอนุโลญาณสิ่งเหล่านี้นั้นนี่คือเป็นทฤษฎีแต่ตัว หลวงตาเนี่ยแหละ ก็คือใช้ปฏิบัติก็คือเริ่มจากศรัทธาพระพุทธเจ้าก่อนโดยใช้พุทธานุสติ อันดับแรกก็คือ โดยนำเอาพุทธานุสติเนี่ยเข้าอยู่ในจิตของ หลวงตานี่แหละตลอด24ชั่วโมง เมื่อ หลวงตาได้ทำอย่างเงี้ยมาตั้งหลายปีแล้วทุกขณะจิตเนี่ยจนทำให้พระพุทธเจ้าอยู่ในจิตทำให้มันมีสติ ขึ้นแล้วก็ทำให้มัน มีความสงบเยือกเย็น เมื่อมีการอย่างนี้ถ้าเราจะเลื่อนจากสมาธิลงไปจะกลายเป็นสมาธิตลอด24ชั่วโมงถ้าจะเลื่อนจากสมาธิลงไปเรื่อยๆแม้กระทั่งคุยกันหรือในการเรียนก็ดีเราจะเลื่อนวิปัสสนากรรมฐานได้เราต้องรู้ด้วยว่าวิปัสสนากรรมฐานนั้นมันละเอียดขึ้นไปเพราะว่ามันมีพยามารอยู่ในจิตคือกิเลสนี่แหละมาตามติดเราทุกขณะจิต แล้วเราถ้ามีรู้ขณะทุกขณะจิตเนี่ยโดยวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยแม้กระทั่งการพูดนี่ก็ดีโดยใช้พุทธานุสติของพระพุทธเจ้าตลอด24ชั่วโมงมันจะทำให้รู้ทัน แล้วพยายามมาอยู่ในจิตนั้นดับความโลภความโกรธและความหลงได้ และทำให้เรานั้นรู้ภาวะของคนได้และบางครั้ง สายตาที่มองคนก็รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราด้วยและกระทั่งทำให้เรานั้นรู้ว่าเราเนี่ยจะเดินไปยังไงแม้กระทั่งเราเพ่งใช้กระแสจิตเพ่งต่างๆก็ดีแต่ที่สำคัญที่เพ่งก็คือดูจิตตัวเองเป็นหลักเพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่ก็คือเมื่อเราเข้าใจอริยสัจสี่แล้วก็คือต้องกลับมาที่เดิมก็คือศีลสมาธิและปัญญาทำให้เรานั้นเข้าวิปัสสนา กรรมฐานวิชาเนี้ยอย่างแน่วแน่และทำให้เราเข้าใจในวิชานี้คือเราปฏิบัติด้วยที่เราปฏิบัติจริงและเราก็ตอบความเป็นจริงที่เราได้กระทำมา และขอสิ่งที่เราทำนั้นก็ทำให้จิตของเรานั้น ให้เรียกว่ามีความเข้าใจตัวเราเองและเข้าใจผู้อื่นทำให้ตัวเรานั้นเกิดความสงบและร่มเย็น ถ้าเราทำได้เช่นนี้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรานั้นมีประโยชน์กับตัวเราเองและทำให้คนอื่นนั้น ช่วยเหลือคนอื่นได้ และช่วยเหลือสังคม และชาติศาสนาของพระพุทธเจ้าให้ครบ 5,000 ปีต่อไป ขอบพระคุณมากพระอาจารย์ที่เคารพ